สนิทกว่าร่างกายด้วย
ถ้าอยู่กันมาขนาดนี้แบบดูถามไวตอบไวงั้นเรามีคำถามถามไวตอบไว
ว้าย
ครับผม ชอบแกไม่ได้ใกล้เธอครับ
ยั
อย่า
ง อ่ะ
ผิดเลยพูดผิดเลย
ไม่เชื่อ
ชอบแกไม่ได้แกล้งชอบ ชอบแกไม่ได้แกล้งชอบ
โอเคอ่ะ
ครับ
มาคำถามได้เลยนะ
ครับ
จีบก่อนกับโดนจีบ
หนึ่งสองสามเจ
หนึ่งสองสามโดนจีบ
วอน โดนจีบโดนจีบโดนจีบ
เฮ้ย
โดนจีบ โดนจีบ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ดับให้
โอเค
จีบก่อนกับโดนจีบ
หนึ่งสองสาม
โดนจีบครับ
โดนจีบ
อ่า ชอบโดนจีบเหรอคะชอบเป็น
ชอบโดนจีบแบบว่าผมเป็นคนแบบว่าจีบคนไม่เป็น
โดนจีบ
แล้วเราจะได้จีบกันเมื่อไหร่ล่ะถ้ามันโดนจีบ
เออนั่นสิไม่เราเองก็เป็นคนชอบแบบชอบอยู่เฉยๆให้แบบให้เขารู้ตัวว่าเราชอบนะแล้วก็มาจีบเราหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เหมือนกัน
เออ
แต่นะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยาก อยาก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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แม่ซื้อไปแล้ว
ไปคุยคนเดียวแล้ว
ข้อต่อไปนะ
ครับ
ครับ
งอนกับง้อ
หนึ่งสองสาม
งอนเอางอนแล้วกัน
งอน
เริ่มตั้งแต่จีบกันแล้วเดี๋ยวเราไม่เจอกันแล้วแหละ
ครับมันเป็นถ้าอย่างนั้น
พี่เติ้ลงอนเหรอ
เป็น อยากงอนบ้างก็เลยขอเริ่มงอน
อ๋อง้อมาเยอะแล้ว
อยากงอนบ้างอยากเป็นคนงอนบ้าง
อ่ะสมมติเหตุการณ์วันนี้พี่เติ้ลงอนแล้วให้เฟิร์นเขาบ้างเฮ้ยไม่
เฮ้ย ไม่งอไม่งอ
ชิงมันเลย
ไม่งอนก่อนเลย
งอนก่อนไม่ถ้าเราแบบว่าสมมติเขางอนแล้วเรางอนกลับเนี่ยสุดท้ายเขาจะมางอนเราไง
กลยุทธ์ไงกลยุทธ์
เป็นแบบว่า
ชีวิตเรา
ชีวิตจริงนี่
ตั้งแต่เอาพี่เติ้ลไหนวันจริงไม่พูดด้วยละงอนละไม่พูดด้วย
ได้
สัก10 นาทีอะ
ไม่เป็นไร เป็นไรก็พูดมา
เขาบอกเปล่าไม่ได้เป็นอะไร
ไหนก็แล้วแต่
พี่เอ๊ะ
งอเหรอไม่เรางอแล้วเขาไม่ยอมหายไงเล่นตัวเยอะ
อ๋อเล่นตัว
อีกสักนิดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเราแบบอันนี้ไงเราต้องแกมไว้ก่อน
ใครบอก
โอ้โห
อันนี้คือใครบอกมา
ไม่มี
คิดเอง
คิดเอง
อ่ะ
ครับ
หมากับแมวหนึ่งสองสาม
หมา
หมาครับ
เออเอาสิ
อ่ะก็ก่อน กาแฟกับนมหนึ่งสองสาม
กาแฟ
ผมไม่กินทั้งสองเลยอ่ะ
โอเค ได้
กาแฟกับนม
ไม่กินเลยน้ำเปล่าละกันโอเค
ไม่กินทั้งสองเลยน้ำเปล่า
เป็นน้ำเปล่า
โอเค อยู่บ้านกับไปเที่ยวหนึ่งสองสาม
ไปเที่ยวอ้าว
อยู่บ้าน จริงๆเติ้ลเป็นคนชอบไปเที่ยวนะ แต่นั่นก็ชอบอยู่บ้านเหมือนกัน
ช่วงนี้ชอบไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อยากไปเหมือนกันไม่หมายถึงว่าไปเที่ยวก็อยากไป
ไปเที่ยวสงกรานต์ยังไม่พออยู่หรอ
มันยังไม่พอฮะ
ไม่เป็นคนละมูดไงเที่ยวสงกรานต์คือเราไปสนุกแต่เราไปเที่ยวสมมติเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็คือไปสนุก
ใช่ ใช่
ไปพักผ่อนไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนพักผ่อน
ถ้าไปเที่ยวอย่างนั้นแล้วก็ทะเลหรือภูเขาหนึ่งสองสาม
ทะเล
ภูเขา เอา
ไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่ได้ไปละหลบ
เอาไงก็ไม่ไปอ่ะ
ไปภูเขาเบื่อแล้วอยากไปทะเลบ้าง
ทะเลก็ไปบ่อยค่ะ
ไม่ออก
ถ้าเรามีโอกาสที่สอง เราก็ไป ทะเลที่มีภูเขา
มีไหมอะฮะ
มันก็มีมันมีทุกที่แหละ
จริง ภูเก็ตก็มีภูเขา
นั่น
หรือเราจะมองว่าโขดหินเป็นภูเขาเราก็มองได้
ก็ได้
ไม่โขดหินมันแข็งไงครับแต่ภูเขามันนิ่ม
ไปทำอะไรที่นู่น
ไม่โขดหินมันเป็นหินเนี่ย
เดี๋ยวเปิด อันเนี้ยคิดดีไม่ได้
ไม่ภูเขามันแบบว่าเป็นดินแล้วเป็นต้นไม้ครับมันแบบว่ามันร่มรื่นเนี่ยแต่โขดหินมันจะแบบเวลามันโดนแดดมันแบบเราเวลาเราไปแตะมันร้อน
เอ อมันมีความร่มรื่น ร้อนเลยร้อนเลยครับ
อ๋อ
ไม่ได้อะไรเลยจากนี้
โอ้ยไปเที่ยวอะไรที่ภูเขา
ไปเที่ยวภูเขาแบบว่าอากาศเย็น
ไม่เย็นช่วงนี้ร้อน
ไม่ถ้าเราไปตอนคืนเราก็เย็นไง
โอเค
พี่อย่าถามสิ
อย่าจี้อย่าจี้กินได้ไหม
เราไม่รู้ว่าเราจะไปทะเลภูเขาแต่เราอะ
ไปทั้งคู่
เราไปด้วยกัน
เราไปด้วยกันแล้วกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอเค ชอบเปย์หรือชอบถูกเปย์ หนึ่งสองสาม
จูเป
ชอบถูกเปย์
เอ้า ทำไมดูเป
เราใช่ไป
เอาตรงไหมเปย์เยอะแล้ว
แล้วใครจะเปย์
ไม่เราเปย์เยอะแล้ว
พี่แอมแล้วกัน
ถ้าพี่ยังเปย์ เราเปย์แล้วเรารู้สึกว่าเราใช้จ่ายเยอะเกินไปละเริ่มไม่มีตังค์กินข้าวแล้วทุกวันนี้ก็อยากเป็นคนที่ถูกเปย์บ้าง
ได้
ถ้าอยากถูกเปย์อยากให้เขาเปย์อะไรให้เรา
ช่วงนี้เหรอ ไม้กอล์ฟเลยไดเวอร์เลยครับตอนนี้ จริง
ซื้อก็ได้ไหมกอล์ฟร้านเด็กเนี่ยล่ะ
ฮะ
ซื้อ20 บาท
ร้านที่ใช่ละ
เอาไหมล่ะ
เออ
มีลูกกอล์ฟด้วย
ที่มันมีหลายๆสีใช่ไหมอ๋อมีลูกกอล์ฟอ๋อตอนเด็กผมเคยซื้อ ป้าผมเคยซื้อให้ตอนเด็กอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่ตีก็ได้
เปลี่ยนเป็นตี
งั้นไปตีแบดกับผมไหมล่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไปตีด้วยเดี๋ยวไปตีด้วยครับ
นี่
อ่ะของหวานหรือของคาวหนึ่งสองสาม
กองข้าวฮะ
ของข้าว
งั้นไหนบอกซิเมนูโปรดของเฟิร์สคืออะไร
แซลมอน
ไม่ให้พี่เติ้ลตอบเลยเหรอ
แซลมอนนะแซลมอน
ไม่แต่พี่เติ้ลรู้อยู่แล้วฮะ
อ่ะแล้วเมนูโปรดของพี่เติ้ลล่ะ
ปลาดุกผัดอะไรนะเมื่อกี้พี่เติ้ลบอกผมอยู่
อ๋อเมื่อกี้แกล้งเล่นบอกว่าอาหารที่ชอบคือปลาดุกผัดเผ็ด
อ่ะ
แต่ไม่ใช่
อ้าวยาพี่เติ้ลไหนนี่เอามาแล้ว
จริงๆอ่ะพี่ชอบหลายอย่างมาก แล้วพี่จะพูดทำไมไม่รู้
เนี่ยจริงผมก็รู้ว่าพี่เติ้ลชอบหลายอย่างผมก็เลยเลือกตอบไม่ถูกว่าต้องตอบอันไหนเพราะว่าพี่เติ้ลกินทุกอย่างเลย
คิดว่าอันไหนที่เขาชอบต้องมี
อ่ะลอง
top three ก็ได้ top three เออ
top 3 อ่ะ top 3
top three เหรอ
yes sir
เอออันไหนก็ได้สักหนึ่ง
ต้องมีแซลมอนหนึ่งในนั้นเพราะพี่เติ้ลสั่งบ่อยมาก
and top 4
เอา หน่อยละ ไม่ถูกอีกละ
อ่ะมีก็ได้
ไหนเห็นว่ากินนะ
เอาก็เปลี่ยน top 4กินได้
ไม่คิดว่าเขาที่เขาสั่งมาเขาสั่งเรา
ไม่ใช่พี่เติ้ลสั่งเองพี่เติ้ลสั่งกินเองพี่เติ้ลวันนั้นพี่เติ้ลบอกว่าพี่สั่งกลับห้อง500 กรัมแล้วกินคนเดียว
โอ้ยฝังใจ ฝังใจ
งั้นเราข้ามละกัน
เดี๋ยวบ้านแตก
เราข้ามไปละกัน
เดี๋ยวบ้านแตก
ครับ
อ่ะ
ข้ามเลยเหรอ
ข้ามเลย
ข้ามเลย
ได้
กลางวันหรือกลางคืนหนึ่งสองสาม
ครับ กลางคืนครับ
กลางคืน
เพราะว่าไปภูเขากลางคืนแล้ว
เออ
เพราะว่ากลางคืน
กลางวัน
กลางวันร้อน
เย็นกลางวันร้อน
ไม่ไหวจริงกันร้อนเกิน
อันนี้ดีกว่าร้องเพลงหรือเต้นหนึ่งสองสาม
ร้องเพลงฮะ
เต้นครับ
เฮ้ย
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนร้องแล้วให้พี่เติ้ลเต้น
อ๋
อ๋
เพราะ
อ
อ
ช่วงนี้แบบว่าถ้าพี่เติ้ลเต้นเฉยๆมันจะไม่ได้มันต้องมีคนร้องให้
เอ
แล้วช่วงนี้พี่เติ้ลชอบเต้น
อ
ก็เลยต้องเดี๋ยวผมร้องให้
อิน
ได้
กินอะไร
อินทัศ
อินทัศ
ไม่อะไรอ่ะ
อินทัศกับชอบคุณ ครับผม
อ่ะข้อสุดท้าย
ฮะอุ้ยไม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกตั้งคำถามฝากพี่ตั้งคำถามนะข้างหลัง
ครับ เอาไปขออีก 3ข้อได้ไหมฮะ
เฮ้ยข้อสุดท้ายเลยเดี๋ยวเปลี่ยนคอนเทนต์ให้
อ๋อ โอเค
อ๋อ
อ่ะ
ชอบครับ
เปิด
ยัง
ชอบใครคะ
แล้วชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
ข้อสุดท้ายนะคะ
ครับ
ครับ
เติ้ลหรือเฟิร์สวันคะหนึ่งสองสาม
เติ้ล
เฟิร์สวันแล้วกันนะ
โอ้ ในที่สุดเขาก็ได้ไปด้วยกัน ทำไมถึงเป็นเฟิร์สวันล่ะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าเราเป็นเติ้ลของคนอื่นไม่ได้
ถ้าตอบตัวเองไปเดี๋ยวก็นี่ทะเลาะกันเปล่าๆอ่ะเราตอบเฟิร์สวันดีกว่า
ใช่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมตอบตัวเองเดี๋ยวพี่เติ้ลนอยก็เลยตอบพี่เติ้ล
พี่เติ้ลหน่อยยังไง
พี่เติ้ลนอยแบบ
ไม่จริงๆเราเลือกน้องเพราะว่าเราเลือกน้องเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ ลอง
ที่
ไปต่อ
พี่มีเลข1ถึงเลข13ให้เลือก
ครับหนึ่งครับ
อุ้ย 13ครับ
เปิดโอกาสเดี๋ยวทีละคนทีละคน
เรียกว่า
ได้
ขออธิบายก่อนขอโอกาสได้ไหม
ได้
ครับได้เลยครับพี่
เลือกเลข1ใช่ไหมคะ
ครับ
ชอบอะไรในคนข้างๆค่ะ
อุ้ย
ชอบอะไรในคนข้างๆไหมโอ้ยชอบหลายอย่างเลย ชอบตา
มาตามพี่ได้ไหม
ตาสวย
อุ้ย
ชอบผมด้วยผมสวยแบบว่าเป็นแบบสีดำเงางามธรรมชาติ
สเปรย์
ไม่ใช่ตอนที่ไม่เซ็ตไงตอนที่ไม่เซ็ตสวย
โอเค
ชอบปาก ปากสวยชอบรอยยิ้ม
ไม่ว่าออกปากจัดอย่างเงี้ยไม่มีหรอ
<laughs> ชอบรอยยิ้ม
ยิ้มครับผม
ชอบเสียงร้องด้วย
ว้าว
จะร้องเพลงเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ยังไงหมดหรือยัง
อะชอบนิสัยน่ารัก เป็นคนอบอุ่น นิสัยดีแบบว่าดูแลผมดี
ครับ
โอเคโอเคโอเค
ฮะ
อ่ะพี่ได้บ้างอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
13ฮะ
มีอะไรอยากบอกตัวเองในวันนี้หรืออดีตบ้าง
อุ้ย โอ้ฮะ
ถ้าอะไร
คือ
บอกวันนี้ก่อนนะบอกตัวเองในวันนี้
เป็นพูดใหม่หรอ
ของในวันนี้แหละฮะก็
หรืออดีตบ้าง
เหลืออดีตบ้างนะฮะก็ ถ้าอยากบอกเองก็คง บอกว่า ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณตัวเองที่พยายามในทุกๆวันที่แบบว่าพยายามตั้งแต่วันแรกมาถึงจนมาถึงวันนี้แล้วก็ อะไรที่ผิดพลาดไปก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันไม่ต้องไปเสียใจ ครับผมไม่ต้องไปเสียดายในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ทำเราก็สามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ สู้กันต่อไปครับเป็น ครับผม
สู้กับใครอ่ะ
สู้กับตัวเอง มาให้กำลังใจ
ยังไงอ่ะเฟิร์สคะเลขต่อไปอะไรคะ
นะครับ เลขต่อไปเอาเลข2แล้วกันครับต่อเลย
อุ้ย เปิดอะ
อะไรที่อยากลองทำแล้วยังไม่ได้ทำบ้าง
หลักลองทำแล้วยังไม่ได้ทำ <coughs> อยากจัดคอนเสิร์ตครับ
ว้า
คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองหรือไม่งั้นก็คอนเสิร์ตคู่พี่เติ้ล
ย ไม่ต้องเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวพี่ไปเซอร์ไพรส์ไง
เอาบอก แต่บอกแล้ว
บอกอะไรยังไม่มีคอนเสิร์ตเลย
ก็เผื่อมีสมมติมีไง
สมมติมีเหรอ ก็เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่ไป
แรงนะ แล้วก็อยากจะคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองครับ
ครับ
ก็
ยินดีด้วย
<coughs> ยัง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้จัดไหมแต่ว่าก็อยากจัดเป็นเหมือนแบบว่าความฝันแบบในชีวิตของเรา
ค่ะพี่เติ้ลต่อไปเอาเลขอะไรคะ
เลข9ฮะ
ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนอะไรในชีวิตได้อยากเปลี่ยนอะไรและเพราะอะไร
ไม่อยากเปลี่ยนอะไรหรอ อยาก
เปลี่ยนอะไรก็ได้ยกเว้น
ทำไมมีแต่
partner
อุ๊ย ถ้าถามว่าอยากเปลี่ยนอะไรก็ อืม ขอนึกแป๊บได้ไหมเนี่ย เออ ก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรครับเพราะว่า ก็ จริงๆก็รู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอะไรที่ผิดพลาดแต่เรารู้สึกว่าบางอย่างที่เราทำผิดพลาดไปมันก็ทำให้มาเป็นเราในวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณ มากกว่าที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ผิดพลาดในชีวิตบ้างแต่มันก็สอนให้เราเป็นเราในทุกวัน
ร้องไห้หรอ
คมคมอะ
ปาก โค
พี่อยากถามพี่ ซึ้งผมซึ้งอยู่
โอเคพี่ขอโทษต่อไปค่ะคุณเอาเลขอะไรคะ
เอาเลข3ต่อเลยฮะ ไม่เดี๋ยวจำไม่ได้
ไล่ไปก่อน
ไม่
ไงว่าเอาอะไรไปเลย ครับผม
ความทรงจำอะไรที่จะไม่มีวันลืม
อุ้ย
โอ้ ความทรงจำอะไรที่จะไม่มีวันลืม มันมีหลายอย่างเลยฮะ
สักอย่าง
หลายอย่างเหรอ เอาอย่างหนึ่งละกันครับก็คือ <coughs> การที่ได้ออกซิงเกิลของตัวเองนี่แหละครับก็รู้สึกเหมือน มันเป็นความฝันที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วแบบเหมือนพอเราได้มาทำตามความฝันเราจริงๆแล้วรู้สึกว่า เราดีใจมากจนแบบว่าเราในชีวิตนี้เราก็ไม่น่าจะลืมแบบสิ่งสิ่งนี้ได้
ไม่ใช่มาเสก
นะแปลว่าอย่างไร
ขอบคุณ
ไม่น่าใช่ เอาไปเรื่องเลขต่อไป
ต้นเลือกใช่ไหมฮะ เลข7ฮะ
ข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวก็ลืม แล้วเดี๋ยวต้องถามเดี๋ยวอยากให้เห็นนะว่าถามพี่เขาว่าเรื่องอะไร
พี่จำได้พี่จำได้
บ้าง
ยังจำครั้งแรกที่เจอกันได้ไหมว่าเป็นยังไง
อุ้ย จำได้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 ดีเลยครับ จำ <coughs> ได้ก็คือวันนั้นเป็นวันที่ เปิดไปได้เต้นไปที่กอง ดื้อเฮีย ดื้อเฮียกองดื้อเฮียครับแล้ววันนั้นน้องไปแต่งหน้าพอดีที่จะไปงานงานหนึ่งไปอีเวนต์หนึ่งแล้วเรา เข้าไปกองดื้อเฮียว่าเราไปเจอพี่ออฟ ใช่ครับเราก็เจอน้องวันนั้นแล้วน้องก็เป็นคนแรกที่เข้ามาคุยกับเรา ก็มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าวันนั้นเราตอนแรกเราเข้าไปเราเกรงมากเลยเพราะว่าเราเข้าไปในสถานที่ที่เป็นกองถ่ายซึ่งเราไม่เคยไปบวกกับคนเยอะมากเราไม่รู้จักแต่น้องก็เข้ามาคุยกับเราแล้วทำให้เราแบบรีแลกซ์ขึ้นมันก็เลยทำให้เราแบบรู้จักน้องแล้ว รู้สึกแบบว่า มีน้องอยู่แบบใกล้ๆแล้วรู้สึกแบบเมื่อไหร่น้องจะเดินเข้ามาหาอีกทีแบบจะได้เราจะได้รู้สึกแบบ
คนแรกที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยปะ
เออ
เนื้อเพลงนี่
เออใช่เป็นแบบนั้น
ทำไมเราเข้าตัวเองเก่งมาก
ใช่ครับ
อ่ะเปิดค่ะ
ครับเลข4 ครับ
สิ่งที่คิดว่าคนอื่นไม่รู้เกี่ยวกับตัวเรา
โอ้ย
อุ้ย ยากแล้ว เปิดเผยไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ยากแล้วทีนี้ สิ่งที่มันสิ่งที่ไม่รู้เกี่ยวกับตัวเรานะฮะ คิดเลย ผมเป็นคน
อุ้ย
โอ้ยอันนี้ อาจจะพอเดาได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนแบบว่า แบบเวลาผมอยู่ห้องอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่เสียงดังมาก <laughs> แบบว่าเวลาแบบว่าสมมติผมอาบน้ำผมจะร้องเพลงในห้องน้ำเสียงดังมากจนแบบว่าเคยมีข้างห้องเอามาแปะ
โอ้โห
ว่า
รบกวน
ร้องเพลงเบาๆหน่อย
คนนั้นคือพี่เองปะ รบกวนเบาๆหน่อยค่ะ ไปต่อเถอะ
ทำไมพูดขา
ฮะก็จะได้รู้ว่าไม่ใช่พี่ไง ต้องสับขาหลอก
แหมถ้าเป็นลายมือพี่เตอร์ก็รู้อยู่ดีอ่ะ
ใช้สีอะไรมือพี่ยังไม่สวยนี่
เอาก็จริงอ่ะ ล้อเล่น ก็ได้อยู่ก็พออ่านได้
จริงแต่ว่าเลคเชอร์พี่สวย
เลคเชอร์
เลคเชอร์สวย
อ่ะพี่เติ้ลคะ
ครับเบอร์10ฮะ
มีอะไร จังว่าเนี่ย
จริงจังแล้วเหรอ
มีอะไรอยากขอโทษตัวเองหรือคนข้างๆไหม
มีอะไรอยากขอโทษตัวเองอะไรนะ
มีอะไรอยากขอโทษตัวเองหรือคนข้างๆไหม
ขอโทษตัวเองคิดไม่ออกแต่ว่าขอโทษน้องแล้วกันแต่แบบ ที่คือเราตัวนั่นเองครับบางทีนั่นเป็นคนชอบอยู่กับตัวเองหมายถึงว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอยู่แล้วก็เงียบไปเองโดยธรรมชาติแล้วบางทีน้องก็เข้ามาคุยกับเราเราก็อ๋อเหรอ อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าบางที ไม่รู้ว่าน้องจะเข้าใจไหมแต่ว่าก็ขอโทษที่แบบอาจจะแบบไม่ได้ตอบหรือไม่ได้พูดอะไรเยอะแบบเหมือนมันน้องพยายามชวนเราคุยแต่เราเลือกที่จะแบบ อ๋อโอเคอย่างเงี้ยเพราะแต่จริงๆมันคือแบบแต่แค่บางทีเรารู้สึกว่าเราแบบอยากแค่อยากอยู่แบบอยู่คนเดียวเฉยๆ
เข้าใจ ไม่มันคนเรามันก็ต้องมีแบบว่าบางแบบที่อยากแบบคิดบางทีเราคิดอะไรอยู่ยังไงผมบางทีผมก็เป็นเหมือนกัน
เขียนเป็นเลย
เข้าใจ เป็นอยู่
โอเค
เข้าใจไม่เป็นไรครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมที่แบบสนับสนุนเราจนแบบว่า ขนาดว่าเรา อาจจะยังแบบไม่ได้มีผลงานมากมายแต่ว่าสุดท้ายสนับสนุนจนเราได้แบบว่าทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งงานอะไรมากมาย
ครับผมก็
คำถามยังไม่ครบเลยนะครับพี่เพิ่งถึง
พอแล้วพอแล้ว ไม่งั้นเขาจะทำมาทำไมถามคำถามเขาถามได้คำถามก็ได้
เดี๋ยววันหลังพี่มา
โอเคก็อยากบอกพี่ๆแฟนคลับทุกคนว่าก็ ขอบคุณครับที่แบบว่าคอย support ผมกับพี่เติ้ลตลอดตั้งแต่แบบวันแรกหรือแบบบางคนก็อาจจะแบบเพิ่งมาตามเพิ่งมา support อะไรอย่างนี้ก็แบบว่ายินดีที่ได้แบบว่ามารู้จักทุกคนจริงๆก็แบบว่ายินดีที่แบบได้เป็นความสุขของทุกคนแล้วก็แบบว่าขอบคุณที่ทุกคนมาเป็นความสุขให้พวกเราเหมือนกันครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับแบบตั้งแต่วันแรกที่แบบ ที่เราได้ก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ support เราตั้งแต่ วันแรกหรือใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามา support เราครับก็ ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเราคือพวกเราแบบ มีกำลังใจหรือมีแรงทำงานเนี่ยก็แบบ
เพราะทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งจริงๆของพวกเราแล้วก็ เราสองคนก็พยายามใน part ของเราในแบบทุกผลงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นเพลงเป็นอะไรก็ตามเราก็อยากทำผลงานนั้นนะออกมาให้ทุกคนได้แบบดูจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำให้แบบว่าดีให้แบบสมกับที่ทุกคนแบบรอคอยจริงๆครับก็ ฝากทุกคน support พวกเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆพวกเราก็จะอยู่ แบบนี้กับทุกคนต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ
ใช่ครับผมก็ขอฝาก support มาต่อไปด้วยครับเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเราในวันนี้
อ่ะฝากชั้นเดียวกับแฟนๆหน่อยจ้า
ครับผม
แล้วก็ขอฝากแบรนด์แซนเดลด้วยนะครับผมก็มีแบบว่าสินค้าคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นเล็บ หรือเป็น blush ที่สีเนี่ยมีเลือกสวยมากสวยทุกสีจริงๆแล้วตัวลิปเนี่ยคือแบบว่าสามารถบำรุงปากได้ด้วย
อะไรโชว์หน่อยซิเอาลิปมาปะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เหมือนแบบธรรมชาติมาก อันนี้ใช่
เอ้ยเอ้ย
ก็มี
อ่านยังไงสิ
เออ
อันนี้นี่อันนี้เป็นสีที่ผมนี่ทามาเลย
อ่ะเบอร์อะไรคะเหรอ
นะ อันนี้เป็นเบอร์05ครับผมตอนนี้เบอร์ทาเบอร์ 05
ของเติ้ลล่ะคะ
ของได้เป็น081ครับ92
เฮ้ยพี่เติ้ลดีๆมาแจกเบอร์อะไรตรงนี้
อันนั้นเบอร์แม่นะที่แปด
เดี๋ยวอย่าสิ
อันนี้ครับเบอร์ของนั้นเป็น03ครับเป็นสีที่ทาประจำใช้ทุกวัน
ของเติ้ลเบอร์อะไร ช่องทางการสั่งซื้อยังไงฝากแฟนๆหน่อยสิ
ช่องทางการสั่งซื้อยังไงสิ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางแบบว่าแซนเดลฮะทุกช่องทางเลยครับผม แซนเดล Official ก็สามารถแบบว่าทักเพจไปสั่งได้เลย
แต่รอให้แฟนๆเราติดตาม MV ด้วยเนาะ
นะครับผมแล้วก็นี่ยังมีบูธแซนเดลด้วย
ใช่มี pop-up อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ครับ
ใช่
ถึงวันที่
ถึงวันที่25 พฤษภาคม
ใช่ ก็แบบว่าใครที่แบบว่าอยากไปสะดวกไปแล้วกันนะครับก็สามารถแบบไปเลือกสีที่แบบว่าเข้ากับปากหรือแบบเข้ากับแก้มตัวเองได้เลย
ไปลองนี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ขีดขีดอะ
สวอ
วอร์
swatch ได้แบบว่าหรือใครแบบว่าสามารถแบบ เอ้ยแบบเลือกไม่ถูกจริงก็เอาทุกสี จริงๆผมรู้สึกว่ามันต้องมีทุกสีเพราะว่าแบบบางวันเราแบบอาจจะแบบอยากทาสีนี้ไง
อืม
แล้วแบบไม่แต่อีกวันหนึ่งเราแบบอยากทาอีกสีหนึ่งเงี้ยนะแบบเพื่อบางวันเราแบบว่าอยากทาสีนี้บางวันเราอยากทาอีกสีหนึ่งอะไรแบบคือแบบสมมติแบบบางวันเราแต่งตัวแบบเสื้อแบบ
ลุกไม่ซ้ำไงวันนี้เราเป็นแบบเรียบร้อยบางวันเราแซ่บบางวันเราเปรี้ยวบางวันเราหวาน
เออใช่ อะไรเงี้ย ใช่ อ่าใช่
แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกสี
ใช่ก็สามารถแบบ
ทาลิปแล้วปรับ
ไปเลือกได้ที่แบบบูธเลยหรือว่าแบบสามารถสั่งออนไลน์ก็ได้ครับ
ใช่ฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ